บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและ มนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะรินิพพุตโต คุเนหิ ทะระมาโน ทานิ ปะระมีหิจะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิ โสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขะ โมขะทัง สักเค กาเมจุรูเปกิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนติเปรัตเตจกาเมตโรวนาคาเนเกหวตุม เกเตภุมมาจายันตุเทวาชาลตระ วิสเมยขะคณวนาคาติตันตาสันติกยังมุนีวรวจนังสาทโวเวสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุติเมหุนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนม ปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตัสสะรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิลาภังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตะ ยะวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุเสสวัต สะภูตัง อัญโญญายะ ยุคะ คุณะโยคะวะสัพพะวัตตัง อัสสุมิ ตัต ยัมหิปิตเถวะ ยะถาติทันเตเอกังวินาต ทิตะเลสะ มะสัมภเวนะโลเก กถาจิ จะจิเรนะ จะ ธา ตุภูตังคัมภี ระญาณวิสยัง อติทุต ทะสัตถังวิญญูหิปันทิตะ ชะเนหิวิวิช ชัญญารูปัง โลกัมหิ เกหิจิ ตถัญจุ ลัพพะนียัง เกสัญ จิสุ สุ วิชิตังคุณกายะ ตายะนาเมเยวะ ชะ นะ ตายะวิ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนาสิสุทาปะสาทะ สานังปุญญัตติกา นามะมะ สมุตตะมะปุญ ณภูมังทุกขาปมุญจะ นามุขะสรณังตะตานัง ปูชา ละเหสุ ปะละมัง อะ ภิปูชเนยังนิพ พานะ สัจฉิกิริยายุปะนะนิสสะยังยะถังสัมมากิเลสมะละโล ธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัตถะกุสะ เลหุปะ เสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคะ มะนียะเม วะตัสมาหิตังติ รัตนังสรณังคะตัมหะ รตินทิวังชนะเนสุนะมัสสมานาปูเช มาจาปิสระ สัสตังสุปสันนจิ จิตตา สัตตานุปาริจริยาสัทธารัตตาจะปุญเยนะตัตถะสุขะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะ สัทธาปิสุวัตติโหนตุเยเจทะธัมมวิหยัมหิปะ มานะภูโตโลกุตตะ ลาภิสมโยนิยโตสุโภชัง ตัสโสปนิสสะ ยะจะยายะ อายัม ปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปทา สาธกาโร บทที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามาลาปะกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะ นาถันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิทะคันตะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี ลาตาวะโห สันติกะโรวิสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะ ทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะ วินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะ กิเลสเชตาสันติ สยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมัง วิ ติทังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโม กาละอัตตกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหติโนนะโมอุตตมะสัพธัมมัสสะสวากขา ตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิ วิสุทธ สีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายา รัต ทัส สะ รัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุ ตยัสสะปินะโมกาลัปปะภาเวนะวิคัญฉันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะ วิสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิวิธิมหิโหมิ เตชวา